เอ้ยเจอละ เอ้าแม่งว้าหายต่อหน้ากูเลย
เฮ้ย แตก
แตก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 
อ้าวกูโดนมาหนึ่งหมัด
หนูก็โดนหนึ่งหมัด
เมื่อแรกเมื่อยามจำเป็นเลยอุ้ย ขึ้นมาตอนไหนเนี่ย
ยามจำเป็น
ลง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 
โอ้ยดาว
แม่งไงกูดาว
โอ้ยดาวเหมือนกัน
อวดาเคดบา
โอ้ไปละ เฮ้ย
เอ้ยบอลรู้ว่าถ้าลุมตีมันจะช็อตจนล้มไปแล้วมันกลายเป็นร่างมืดแทนนะตัวแดงแป้นแหละ
เอาเรื่องกันเนี่ย
สวัสดีคุณผู้หญิง เฮ้ยอยู่กันเป็นหมู่คณะมั้งไงวะ
นี่ โอ้ยอย่าตกใจ
ไปเชียใน4 คนพอดีเลยเนี่ย
อะไรกันเอ้ย
สายพีท
เฮ้ย5 คนเลย เฮ้ย5 คนเนี่ยไปชมพูทวีปเนี่ย
ไอ้บอลหนูถืออันนี้ไว้อยู่นะ
เดี๋ยวกูเป็นพระสังไง
หลังนี่ ภาษาตารางเค
ออกไปไกลๆสีกาไอ้เหี้ย มึงต้องไปไกลๆ
สีกา
อย่าเดินตัวกู
อย่าเข้ามานะ
เดี๋ยวเข้ามันนะ เฮ้ยเนี่ยคนนี้เขาดีใส่แมส กี่เมตรเลย
ยังไม่มีสัญญาณ
มึงอย่าเปิดไว้นานนะไง แดกไฟ เดี๋ยวไฟดับ
สิกนอล สิกนอล
กูบอกนะถึงกูมีกระบองก็จริงแต่กูไม่ใส่นะเฮีย
นอล
กูพกไว้ติดตัวเฉยกูมีกระบองกูเลยเจอผีพวกกูแดกน้ำ
สิกนอล สิกนอล แต่กระทิงแดงกันนะ
พกไว้ก่อน
เกิน limit ชีวิตเกินร้อยอะ
นอโอ้ย วัด
โอ้
วอกกี้ทอกกี้
เอ้า ผมเปิดให้ไหมผมวัดได้นะ
ใครอยู่ข้างในวะไอ้เหี้ย จัดที่พี่
ไปดีดี
อ่าฮะ
โอเค
สัตว์ทำให้ตกใจ
เออ ตกใจหมด
เฮ้ยเปิดดิเฮียข้างในอ่ะ
ไม่ออกอ่ะ แกบักเลยว่ะ
เนี่ย เฮ้ย
วัดต่อตัว
พี่ มา
เออ
แล้ว
เอ้ยเอ้ยเหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปไปไป
ไอพี่มันล่ามึงไอพี่มันล่ามึงลากใส่เพื่อนลากใส่เพื่อนลากใส่บ้าน
ไม่มันไม่ทันแล้ว
ลากใส่บ้าน
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันตีกูมันตีกู กูจะลากกลับไปบ้านกูจะลากไปที่บ้าน
ลากมาที่บ้าน ไอพี่ไม่ลากมาทางนี้นี่เฮีย
เอา
ลากมาอีกทาง
ก็อยู่ที่บ้านเนี่ย
ไอ้เหี้ย มาผิดที่นี่หว่ากู กูมาผิดที่ แล้วกูก็นอนดาวไปแล้วมันก็ไล่ชาวบ้านต่อมาหากูแล้ว
หายละ หายละ
มาเอากูมาแล้ว
หายละกูไปอยู่แม่งเลยอย่าบ้านเลยซ้ายไปเลยอย่าไปอยู่
กระทิงแดง
พี่วิ่งยัดบ้านพี่วิ่งยัดบ้านเธอตายให้วิ่งยัดบ้าน หมัด
ไอ้หลอดแล้ว เพราะกระทิงแดงเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์เขาไม่ได้จ่าย
เฮ้ยวันหนูอยู่ที่เอาไว้จดหาแฟ
เขาไม่ได้จ่าย
กู
อะไรใคร อุ้ยตกใจหมดเปล่ายังผี
มึงอยู่ที่นั่นใช่ไหมเดี๋ยวพี่ไปหา
ที่มันมีกระดาษหาปืนแฟ
โอเค เพราะว่าพี่อยู่ตรงหอไฟพอดีเลย
นายคนนี้ตายหรือยัง
พี่อยู่ตรงหอไฟพอดีเลยเดี๋ยวไปหา
เอ๊ะกูอยู่ตัวนั่นน่ะไฟฟ้า
อยู่ตรงหอไฟโอเคโอเคกูจำแบบได้เดี๋ยวเอาไอพีกันแล้วค่อยไปเอาไอพี
ตาแทบบอด
พี่อยู่ไหนอะ
ข้างในอะ
เพราะข้างในมันอันตราย
ไม่เห็นมีใคร เฮ้ยบอลคิดไงคนนี้วะ
เอ็มจอย
ชายคนนี้เขา ว่าคิดว่าชายคนนี้เขายังตายอยู่ไหม
พี่
ซิกนอกโอเคยังอยู่นอกระยะ
อ๋อมึงไม่ตายด้วยอย่าลืม
เฮ้ย
ชื่อคุ้นมาเลย
อะไรพี่
เมื่อกี้เข้ามา100ระยะแล้วก็ออกไป
ไอ้เหี้ย ไปชมพูทวีปกัน
เออ แล้วเมื่อกี้แบบ ไอพีปิดเครื่องก่อน แล้วพอแบบกดอีกทีนึงก็ไม่ชี้เรื่องหน้าหันที่มามองมันยืนมองเราอยู่อะ
ไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยกลัวพลังงานหมดปิดเครื่องเนี่ยพี่มองเปิดที่เปิดทีแม่ง20ระยะ20แม่งวิ่งข้างหลังอะ
อันนี้มามองวิ่งมาอยู่
พวกมึงไม่ต้องขึ้นพวกมึงไม่ต้องขึ้น
จะขึ้นนะได้ ทำไมอ่ะให้หนูตายอ่ะ
ไม่ต้องขึ้นเดี๋ยวกูจะลง
อ๋อจะเปิดเสียงอ๋อเปิดไฟเปิดไฟ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
โอเค
ไปไป
ขึ้นมาแล้วกูจะสวดหน้ามึงสักทีไอ้เหี้ยมันที่มึงสวดกูที หมันไส้
มันไม่จะมาสวนเราอะว่า
ไอ้วะเหี้ย เฮ้ยมึงจะใช้พลังงานกันหมดนะ <laughs> ไม่งั้นที่สวดกูสวดไม่ได้นะ
ที่สวดยังไม่ที่ศาสตร์แต่ ศาสตร์น้ำมนต์
ไม่งั้นจากกูสวดหน้ากูต้องลิงก์แทนเว้ย
จะโดนตุ๋ยแทน
เกิน limit ไอ้เหี้ยไม่ใช่ เฮ้ยใครจะมาเฝ้าบันไดทุกคนนี่หรือแม่งเปิดไฟอยู่โผล่มาข้างหลังอีกไอ้เหี้ย
แต่หนูใช้โอ้โหใครไปเปิดปิดเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไฟเทคกับมันเนี่ย
บอสสนุกไหม เอ๊ะ
อะไรกันอะไรกัน
เข้ามา100 เมตรแล้วออกไปแกอะไรเนี่ย กลัว กลัวชายฉกรรจ์หัวม่วงนะ
สุดยอด เกมเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเพื่อเอาชีวิตรอดเว้ย เขาเล่นเพื่อให้หัวใจมันเต้นเร็วต่างหาก
เขาเล่นเพื่อฆ่า เออเต้นเร็วจนหยุดไง
นี่
หัวใจวะเนี่ย
เต้นเร็วเต้นเร็วเต้นเร็วอะเจอคนที่ใช่ไง
เหมือนคนที่ใช่กำลังจะมานะ
เออคนที่ใช่มันจะมา
คนนี้ใช่กว่า
เออคนที่ใช่กว่า
คนนี้ใช่กว่า
80 90 100เคกลับไปละ ก็กลับมาอะไรของมัน
โอ้โหไฟมาแล้วดับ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 
อ้าว
เช้าเลย
แม่งไม่เจอสี่คนที่ใช่
เพราะกูกำลังเติมอยู่
ทำเพื่อคนดู
เออ
เฮ้ยนี่
เราต้องเล่นเยอะหน่อยนะแต่เนี่ย
เพื่อคนดูเราทำได้เว้ย
ได้ทั้งซีรีส์หนึ่งเลยนะพี่
เออ
ได้ยาวแน่
พี่รู้สึกเหมือน Infinity Stone มาอยู่ในมือ หมับ
เฮ้ย
ไหนกด N นะ โอ้ยแม่มึง ตากูจะบอด
สว่าง
เออเกินไป
ไม่ว่าเดี๋ยวเราจะลุมตีมันนะ
เจอลำแสงเข้าไปแสงสีฟ้า
พี่
เลย
นายพี่ชิบหายละ
เออ
night vision มันมีแบตเตอรี่ มาแล้วเว้ยทำเพื่อ
เฮ้ยที่ผ่านเมื่อกี้คือ
โอ้
คนดูเว้ย
40 วิบัส
ทำเพื่อคนดูเว้ย กูยอมเว้ย
ตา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 
เนี่ยผมยอมขนาดเนี้ยทุกคนก็อย่าลืมมากด
ตาตาตา ตา
subscribe กันด้วยนะถือว่าขอร้องแหละ
ก็ใช่แล้วล่ะ
ขอร้องแหละจริง
ก็เสีย ขอร้องขอร้อง
ๆนี่เรายอมลงทุนเลยแล้วไอ้เหี้ยอะไรอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมอะไรลอยเนี่ย
ไม่เห็น
แค่มันลอยเนี่ย
วิญญาณเหรอ
เมนทอสเนี่ย
วิญญาณเนี่ย
เมทอส
เมนทอสเนี่ย หวานเย็น มายังวะ เฮ้ยตอนนี้ night vision อยู่บนกระบาลกูใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคเพราะว่ากูไม่รู้ว่ากูใส่อยู่ปะ
ศูนย์
ไหนวะ
สว่างสุดๆแน่เลย
กูขอลองของหน่อยดิเอออยากรู้สว่าง
ไหนลองของสิ
ดูดิ โอ้โห สุดยอดสุดยอด
มุมมองเป็นไงบ้างวะ
ไฟแดงเลย
มุมมองแบบเหมือนมึงถ่ายหนังผีอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้
คือว่านี่หนูแย่ได้
โอเคกูพอจะรู้มุมมองแล้ว
โอ้โห
อยากเจอคนที่มันโกแก่วะ
หลังจากกูมี night vision ปุ๊บทุกคนตามมากันเลย
แย่เลยว่า
ทุกคนก็เดินตามเลยทีเดียว
โอเคแบตเตอรี่หมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย ตกใจ
<laughs>
night vision อยู่ได้ประมาณ30วิว่ะ แสดงว่าต้องฉุกเฉินจริงๆอะถึงจะใช้ได้อะ
โคเลกา
โอ้ยโอ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
มีเสียงแทรกออกมา
ตึงตึงตึง
เหมือนแม่งหวีตอมไม้มึงอะ
ไอ้อะ
หาแล้ว
น้ำลาย
เพียพ่นน้ำลายใส่ไม้ปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่แม่งพ่นพิษไอ้เหี้ย
น้ำลายพูดดิ ขาทุ่ม ขาทุ่ม
เฮ้ยเหี้ยบีก็ ไปแหละ มา
เอ้ย
ขอตัวค้นนะครับ
แต่ข่าวที่นี่มีของ
เฮ้ย พี่ทำไมเสียงมัน
ขอเข้าไปหน่อยดิ
ทำไมมีคน 28
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอ้ยแย่ละแย่ละ
ทำไมผีมันตามกูอะ
บอกจะอยู่เลย
ผีตามกูดิ
เล่นแล้วะเนี่ยเฮ้ย
ผีตาม
ยิบ
พี่ทำอะไรวะเมื่อกี้ทำไมวนกันวะน่ะเฮ้ยเยี่ยม
ต่อแล้ว
กูว่า
โอ้ยเหี้ยแล้วจะมาหาเหี้ยอะไรเนี่ย
มา เวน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 
ตามใครอ่ะอ๋อตามพี่การเวท
ใช่เหรอ
โอเค
อุ้ย
ก็เฮียแล้วไม่ได้ตามกู
พี่
ไม่ได้ตามเราด้วยเวท
โอเคโอเค
สัตว์มันกรอตอนแรกมันตามกู
เราออกจากห่างจากระยะมาแล้ว
แต่กูก็ดิ้งน้ำแล้ว
ไม่ตามแล้ววะ
ทำไมบ้านหลังนั้นมันต้องเจอมันที่บ้านหลังนั้นทีแล้ว เสียขวัญเสียแล้วเฮ้ยเสร็จเหล็กขอบใจของปอบขวัญ
วีเมื่อกี้อะไรวะน่ะที่เราวนๆกันนะวี
เราวิ่งวนไม่รู้จะที่ไป
ตกใจวิ่งวน
ไม่มีผู้นำไม่นำ
แม่งขวัญเสีย ขวัญเสีย
เมื่อกี้พวกหนู
อุ้ยชิบหายแล้ว
ๆโอ้ยโอ้ยโหตกใจหมด
อุ้ยตกใจ
มันไม่ช่างกูใช้ได้ปะ นั่นไงสวย
ไอ้เหี้ยอะไรไม่ได้เลย
เอ้ยใครได้ปั่นไฟนี่นะไม่ช่างกูใช้ไม่ได้
ไม่มีใครไปไม่มีใครอยู่ปั่นไปทั้งนั้น
ปั่นนะปั่นนะขอร้องกระบองกูก็ใช้ไม่ได้
หาอยู่
หาโอนอายู
เราจะหา
ติดคอมแม่แหละมันหนูย่ำได้
ไอ้สวิทยุก็ใช้ไม่ได้ใช้อะไรไม่ได้เลย
ใช่พี่ใช่
เฮ้ยกระดาษ กูได้กระดาษที่ทางปืน flare มา พวกมึงจดไว้-5 14 21 -5 14แล้วก็21เฮ้ยกูถามหน่อยใครจะยอมเป็นแท้ง
ว่าอะไรจะวะ เหรอ เนี่ยเพื่อนคนนี้
เอามีแท้งเดินมาด้วยพอดี
ไม่ถ้าสมมติว่าเหลือเราสามคนจริงใครจะเป็นแท้งวะ
เออ หนู
กูขอเป็น
หนูของเยอะอยู่
fighter กันแต่ fighter คนนี้ยังไม่พร้อม
ก็เราไปกูละ
fighter ขอ
พี่มีของอะไรบ้าง
ไม่มีอะโล่งๆเลย
โอเคพี่งั้นมึงเป็นแท้งเลยเดี๋ยวกูเป็น
โอเค
fighter
จัดไป
หนูมีไอ้ที่วัดผี
fighter นี้ขอไปปั่นไฟกัน
เต้ก็อุ้ย
สัตว์เฮ้ยแม่งอยู่ตรงที่ปั่นไฟด้วย
เต้ใคร
ไอพีมันซับไปมึงอะ
เออ เสียงอะไรวะว่าทำไมรู้สึกมีคนเดินก้าว
หมอนี่ไง
ไม่ทำไมหนูได้ยินอีกก้าวหนึ่งโผล่มาไม่ใช่ไม่มันเราอยู่กันสี่คนหนูได้ยินก้าวที่ห้า
ไม่หนัก พี่ขอความเงียบหน่อย
โอเค
โอเคเจอแล้วก้าวที่ห้า แล้วที่ปั่นไฟไปไหนอะมันต้องอยู่แถวนี้ดิ
ก้าวที่หก จำสลับป่ะ
ไม่สลับไม่สลับ ติดขอบ map เกินไปเหรอวะหรือเราวิ่งกลาง
สลัมแทน
map เกินไปวะ
ไอตอนขวัญพยาขวัญมันก็ผวาบอสอาจจะเปลี่ยนทิศทางนะ
เออเป็นไม่ได้
รูปเรามากันกี่คนเนี่ยนะมันชอบมีก้าวเกินวะ
โอเคโอเคตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบเกือบนะเกือบทุกคนในแบบจะอยู่กับเราละ
แบบหนึ่งมีแปดคน
จำไว้นะเว้ยถ้าโดนอ่ะถ้าโดนลากให้วิ่งยัดใส่เพื่อนเลยเพื่อนที่ไม่ใช่พวกเราอะ
เอากูไปเลย
เพื่อนที่เป็นแค่เพื่อนอ่ะ
พวกเราเป็นครอบครัว
เออพวก
เฮ้ย
ครอบครัวทิ้งกัน
ครอบครัวทิ้งกัน
โอ้โห บอสมากูไปกับมึง
พี่แทงหน่อยพี่แทงหน่อย
อีชมพูมาแล้วอีชมพูมาแล้วเฮ้ย
ครอบครัวทิ้งกัน เดี๋ยวกู โอเคโอเคพวกเราไม่โดน
ก็มาครบเลยแก๊งเรา
ไอสัตว์ไอ้มันสัตว์หน้ากูอีก
ครอบครัวทิ้งกัน
โอ้ยแสบ
เพื่อเราเป็นครอบครัวว่าเพิ่งพูดเสร็จอะครอบครัวทิ้งกัน
โอ้ยโยชิ
โยชิ300มาเนี่ย
ใครนะฮะ
3,000เลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียหน่วยพิเศษ
โกริลล่า
มึงดูหน้ามันดิ เฮียมึง
โกริลล่า
มาจากไฮดราเนี่ย
คือว่าอย่า
เฮลไฮเดอร์
เฮลไฮดราไอ้เหี้ย
เสียงของเฮลิคอปเตอร์มาตับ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 
<laughs>
กระโดดลงบ้านไปแล้วทะลุหลังคา
เฮ้ยเฮ้ยเจ้า
ดูไฟดอเฮ้ยไฟดอ
เชื่อใจผมสิ เชื่อใจผม
no
เฮ้ยเฮ้ยเจ้า
no no
ไอสัตว์วนอะไรของกูเนี่ย
วนมานี่
วน
เฮ้ยว่าชายคนนี้อาจจะตื่นมาจับขาบอลนะ
เหี้ยตื่นมากูชกอ่ะเฮ้ยคนเจอ airdrop ไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
มันกัดขาบอลมันติดเชื้อ
มีคนไปหา airdrop มาแล้ว เออว่ะ night vision ใช้ได้ยัง ไอ้สัตว์ไม่ยังไม่ได้ปั่นไฟกันเลย
ยัง เอาที
ภารกิจของเราคือปั่นไฟ
เออปั่นไฟกับฆ่าทุกอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยวไปกลับไปที่หอกันนะ กูไม่รู้ทำไมอุ้ย
เอ้ย
ไอ้เปรตมันวิ่งหนีเราไอ้เปรตมันวิ่งหนีเรา
ครอบครัวทิ้งกัน
ครอบครัวทิ้งกัน
เอ้ยนี่ไงนี่ไง
ดีกุรินไดโย
กูลากมาแล้วกูลากมาแล้ว
เอ้ยอย่าไปมองมันนะ อย่าไปมองมันนะ ไอ้เหี้ย พี่แทง
ไปมองมันไปมองมัน
พี่แทง
ไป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 
พี่แทงที ไอ้พวกมึงอะไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้วโอ้ยกูแทงแล้ว
พวกมึง
โอ้ยโอ้ยมาไปไล่คนอื่นแล้ว กูนอนดอกกูนอนแดงกูนอนเดี้ยงอยู่
อย่าไปแย่พ่อบ้านนี่ตัวทุเรศ
โรงพยาบาลเข้าไม่ได้
ไอ้เหี้ย
หลังมึงช่วยด้วยครอบครัว
สะทุนเลย
เอ้า
แม่งมากระจุกกันอยู่ที่บ้านนี่ไอพี่จะไม่ตายมั้ย
กูก็นึกหนีแล้วไอ้เหี้ย
พี่จะไม่ตายมั้ย
กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
โอเค
ไม่
เฮ้ยกู
มึง
พอ
ฟื้นอาชีพ
มันวิ่งแล้วมั้ง
คานหนีพี่มึงคานหนี แยกกันก่อนตอนที่แยกกันครอบครัวขอแยกกันหาที่มันไฟกัน
ระวังตัวนะไปกินแอบหลังต้นไม้มันไม่เห็นวิ่งผ่านไป ทางที่บอสอยู่อะ
สัตว์ปากหมา
คือเรื่องจริง
เรื่องจริงผ่านจอ โอเคกูอยู่ร้านค้า
ก็ค่อยๆเดินไปทีละนิดทีละน้อยทีละก้าว ก้าวทีละก้าว
น่าจะซ่อนในหญ้าได้เกมนี้ มีตั้งเยอะตั้งแยะ
หนูอยู่บ้านที่มีมันอยู่
ไอ้อยู่นั่นใช่ป่ะเว้ย
โอเคไฟติดละ
เฮ้ยเช้าเว้ยเช้าเว้ย
โอ้ย
กูรอดเว้ย
แม่งกูรอด <laughs> เฮ้ย
โคตรเหี้ยวิ่งกันมาจะกอดหรืออะไรเหี้ยเช้าก่อน
เฮ้ยกูเจอมัน เอานี่เพื่อน นี่เมื่อกี้เลย
พี่อยู่ไหนวะ
บอสหนูอยู่ถ้ำ
เฮ้ย
ทุกคน
ทำไมนะมันวิ่งแปลกๆ
100 point
อ๋อมันวิ่งมาปั่นไฟมันวิ่งมาปั่นไฟ
150 พอย ทุกคนอยู่ไหนหนูอยู่ถ้ำ
163 point ว่ะ ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟอยู่
142 point